สวัสดีค่ะพ่อไสวค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อไสวค่ะ ในงวดวันที่สองมกราคมหกแปดเนาะค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองโค้งสุดท้ายแล้วค่ะท่านผู้ชม ที่คุณพ่อเพิ่นสิปล่อยแนวทางเนาะค่ะ คุณพ่อว่าฝันแล้วฝันมื้อใดคะคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่ที่ละ
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเลยเนาะ
เออล่าสุดเลย
ค่ะบอกสู้ฟังในคุณพ่อฝันแนวใด
ฝันว่าไปตึกแหยังวะไปตึกแหนั่นเป็นมันเป็นห่วยบักไงหนึ่งห่วยนั่น
ค่ะ
เจ้าของก็วานแหลงแต่ว่ามันบ่ถือป้ามันไปถือกบ
อืม
อืมกบนั่นกับบ่ตัวใหญ่ปานใดดอกโอ้กบอิหยังจะมาถือแหว่าเด่นดิ่นยุกยุกก็จับไว้จับเอามาใส่กระสังไว้บาดนี้บาดนี้ตัวหนึ่งมันซ่อนกันอยู่หันนั่นอยู่บอลมันออกมานั่นสองโต้ตัวกบอยู่นี่ว่ากบ
อืม
ก็เลยได้จับเอาได้ทั้งสอง
อืมมันโค้มกันบ่คุณพ่อ
อืม มันนอนนอนเทินกันอยู่หน้ากบบอลเดียวกันหั่นละ
อืม ค่ะ
ก็เลยออกมาโอ้บ่มีป่ามีปูหยังด้วยมีแต่กบตัวนี้ว่ะ
ค่ะ
อืมเลาะออกหวยออกมาก็พอดีหูเมื่อก็มันบ่ได้พันยาวไหนพันสั้นๆ
อืม ค่ะ
อืม
ฝันซ้ำนี่
พันซ้ำนี่ตีล่ะ
โอ้ หว่านแหได้กบ
เออ
แต่ว่าเป็นกบที่มันโค้มกันมันเทินกันอยู่ มันซ่อนกันอยู่
เออมันเทินกันมันสอนกันอยู่กบนั่น
อืม บาดนี้ตัวใหญ่บ่คุณพ่อกบนี่
กับบ่ใหญ่ดอกซ้ำหนึ่งนี่ล่ะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าการน้ำพันเห็นกบนี่มันเป็นเก่าบ่เก่ากับสองละมันมาต้องมาโลดนะ
อืม ค่ะ แต่เก่าเนาะ
เพราะว่ากบสองโตมันธรรมดามันก็เก่าสองนั่นแหละว่า
ค่ะ
อืมหาเก่าสองแหก็เป็นหาก็ได้เป็นหกก็ได้
ค่ะ
น้ำหอน
อืม
ว่าตัวหนึ่งมันมาเต้นเต้นอยู่มันสิออกนะมันออกบ่ได้มันค่าแหอยู่
ค่ะ
แหกวบมันไหวอยู่
ค่ะ
อืมแต่ว่าน้ำก็บ่เลิกดอกน้ำก็เพียงแอวเพียงข้างขานี่แหละ
ค่ะ
อืมนะ
อืม
ก็เลยไปได้กบบานตึกแหที่ไหนจะไปพ้อกบหรือว่าไปได้กบตัวป้าบ่มีบ่จะมอมถือว่า
ค่ะ
เลยไปได้กบสองตู้
อืม
โค้งมาเลาะลงมากับพอดีโมโหเมื่อโอ้ว่ามันพันเลขบ่หรือว่าพันแนวใดเดี๋ยวว่ามันเลขนี่มันมันหยัง
นี่ละ นี่ละฝันเลขค่ะ คุณพ่อ
อืม
นี่ละฝันเลขค่ะค่ะ ขอถามคุณพ่อเนาะ ในความฝันนี่คุณพ่อไปจักคน
ไปผู้เดียวที่ละนะ
ไปผู้เดียว
อืม
บาดนี้แหจักอัน
แหพื้นหนึ่ง
แหผืนหนึ่งเนาะค่ะ
อืม
คุณพ่อแบกไปได้ว่านน้ำแม่นบ่คุณพ่อ
ได้วานน้ำ
อืม
วานน้ำมันงมไปละว่าไปถือกบเต้นยุกยุกยุกมันออกบ่ได้หน้ากบ
ค่ะ ไปถือตัวแรกนี่
บ้าน
ขออนุญาตถาม
บ้าน
ไปถือตัวแรกนี่ เป็นกบ มีตัวเดียวบ่หรือจังได
เออที่แรกเห็นตัวเดียว
ที่แรกเห็นตัวเดียว
เออมาดิมันก็เดี๋ยวไปที่บอลมันเต้นออกมาเนี่ยมันก็ซ่อนกันอยู่นำมันใส่ตะลึงอยู่ในหันบอลมันอยู่นำกันนั่น โอ้ยมันสองโตตัวอยู่นี่ว่า
อื
ก็เลย
ม
จับได้ทั้งสองทีน่ะ
ค่ะ แล้วโตโตโตแรกนี่คุณพ่อได้บ่
ได้ทีล่ะ
โตแรกก็ได้ แล้วก็สองตัวที่ซ้อนกันอยู่ก็ได้
เออ เออได้
ก็แสดงว่ากบนี่สามตัวได้คุณพ่อ
เออได้หมดสุโตนะกบนั่น
แสดงว่ากบสามตัวเป็นบ่คุณพ่อ
จับมันสิเป็นเจ็ดบ่เว้ย เจ็ดเก้า สองบ่ หรือว่า เจ็ดเก้าบ่จังว่าว่าอยู่คิดอยู่เรื่องนี้ ถ้าบ่แม่นเจ็ดเก้าถ้ามันตีเอาแหน ยันเป็นเป็นทางล่างทางบนอยู่นำกันหันบ่จักบ่ฮู้คือกันมันมันผันแบบนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
คันผันล่างก็จะหา หาเจ็ด หรือเจ็ดหานี่ก็บ่จัก
ค่ะ
บนนี่ก็สิ อันนี้ เก้า เก้าสองจับก็เป็นเจ็ดเจ็ดเก้าสองก็บ่คือจังไดจะคิดอยู่เรื่อยนี่
อืมสามตัวคุณพ่อสิให้เจ็ดเก้าสอง
อืม
บาดนี้สองตัวเด้คุณพ่อ
สองตัวก็คือ เจ็ดเก้าแล้วแล้วก็หาเจ็ดที่สองตัว
เอาหาเจ็ดนำ
อืม
หานี้มาแต่ไสคุณพ่อ
หากับมือเนี่ยมือหาจับเจ็ด
อืม
อืม
มือหาจับเจ็ด
เออ
ขออนุญาตถามคุณพ่อซ้ำอีกเทื่อนึงเนาะ ในความฝันนี่คุณพ่อได้กบสามตัวแม่นบ่คะ
สอง
สอง
อืมกบสองตัวยังว่ามันอยู่นำกันมันสอนกันอยู่กบนั่น
ค่ะ แล้วแล้วตัวตัวแรกที่คุณพ่อว่านไปแล้วคุณพ่อว่ามันอยู่ในแหนี่
เออมันเต้นมันเต้นออกมาจากบ่อนมันนอนแหละมันก็เต้นอยู่ในแหน่ะมันต่ำหยึกหยึก
ค่ะ
เอางมไปไปพอโอ้ยกบตัวนี่ว่า มันออกมาจากไสจากหันตัวเลี้ยวไปก็เห็นกบตัวนั้นอีกตัวหนึ่งอัน นอนเมบอากลากอยู่ทอกันนั่นละกบนั่นก็ได้
อืม
ก็เลยมือคุบเอาก็ได้ได้ทั้งสอง
อืม
แต่ว่าจับนี่ มืออื่นก็หาจับเจ็ด เจ็ดเก้าสองบ่แต่ว่าคิดว่านะ
อืมค่ะ สรุปแล้วก็คือกบแค่สองตัวค่ะท่านผู้ชมบ่แม่นสามเนาะ
เออ เออ
กบแค่สองตัวเนาะค่ะ
เออ
ตัวแรกนี่มันเต้นตำ ตำแหเนาะค่ะแล้วคุณพ่อก็งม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 ไปแม่นบ่คะ
ตำแห อืมมัน อืม
แล้วก็ไปพ้ออีกตัวหนึ่ง
เออ
คุณพ่อก็เลยว่ามันซ้อนกันอยู่สองตัวคุณพ่อว่าค่ะ
อืม
สรุปแล้วกบสองตัวคุณพ่อตีให้เจ็ดเก้าสองเนาะ
อืม
เลขสามตัว
นั่นแหละ
เลขสองตัวก็ตัดกับหมุนในหัน
อืม
กับห้าเจ็ดแม่นบ่คุณพ่อ
อืม
คุณพ่อให้มา
ถ้ามันตีเป็นมือก็มันจะเป็นหาเจ็ดนะจับเจ็ดจับก็เป็นเจ็ดนะมือก็หา
ค่ะ อืมค่ะ
มันสิเป็นเหล็กรางกับบ่จักบ่ฮู้ตัวนี้
อืม ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านตีซอยกันเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
ค่ะ ตีเอาซอยกันเนาะค่ะ ว่าคุณพ่อฝันแบบนี้เนาะค่ะ ตัวเลขสิเป็นตัวไหนเนาะค่ะ แหนี่จังไดก็เป็นหาเป็นหกแท้ล่ะคุณพ่อ
เออ
ค่ะ
เป็นแผนนะ
แหหรือว่าสามตัวก็อาจจะเป็นหกเก้าสองหรือว่าห้าเก้าสองก็เป็นไปได้เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ สามตัวเจ็ดเก้าสองก็เป็นไปได้ค่ะ
นี่แหละ อืม
นอกเหนือจากนั้นก็ไปตัดกับหมุนเอาเนาะ
จับกับเจ็ดกบกับเก่ากบสองโต้เจ็ดเก่าสองนี่ล่ะบ่มีตัวอื่นดอก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ายางเป็นเหล็กรางกันเป็นหาเจ็ดนะบ่หาเจ็ดก็หก
อืม
มือนี่ก็เป็นหาอยู่แหละจับก็เป็นเจ็ด
ค่ะ
แหก็เป็นหาอีกเล็กแห
อืม เดี๋ยวแต่ผู้เพิ่นสิตีเอาเนาะ
อืม
ค่ะแหเป็นหาเป็นหกเพิ่นว่าค่ะ
อืม
เป็นแนวทางของพ่อไสวค่ะ ในงวดวันที่สองมกราคมหกแปดนี่ค่ะ คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วค่ะท่านผู้ชมขอให้
อืมโค้งสุดท้ายได้ล่ะ
มีโชคมีลาภ
อืม
ต้อนรับปีใหม่สุขูสุคนเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
ค่ะ ขอบคุณพ่อไสวหลายๆค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อไสวค่ะ
เออขอบคุณ
ในงวดวันที่สองมกราคมหกแปดนี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองโค้งสุดท้ายของคุณพ่อล่ะค่ะท่านผู้ชม มาตามคุณพ่อเนาะค่ะฝันสั้นๆเพิ่นว่าฝันบ่ยาวเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ถือแหลงไปห้วยเพิ่นว่า เพื่อที่สิไปหาปลาเพิ่นว่า แต่ว่าบ่พ้อปลาไปพ้อกบเพิ่นว่าหว่านแหออกเนาะค่ะ ได้กบมาสองโตเพิ่นว่า ติดอยู่ในแหเพิ่นว่า ฝันซ้ำนี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อเลยให้แนวทางมาเป็นเลขสามตัวก็คือเจ็ดเก้าสองเนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันจับเป็นเจ็ดเพิ่นว่ากบเป็นเก้ากบสองตัวตีเป็นสองเจ็ดเก้าสองเนาะค่ะ แล้วก็ห้าเก้าสองเนาะค่ะห้านี่ตีมาจากแหเพิ่นว่าค่ะ แหเป็นห้ากบเป็นเก้า กบสองตัวตีเป็นสองเพิ่นว่าค่ะ เลขสามตัวห้าเก้าสองค่ะ แล้วก็อีกคุ้มหนึ่งค่ะหกเก้าสองเนาะค่ะ แหนี่ตีเป็นหกก็ได้เพิ่นว่าค่ะ กบนี่ตีเป็นเก้ากบสองตัวตีเป็นสองเนาะค่ะ เป็นหกเก้าสองเลขสามตัวตีจากฝันค่ะ เลขสองตัวคุณพ่อเพิ่นให้มาห้าเจ็ดเนาะค่ะ เพิ่นว่า ห้านี่ตีมาจากมือเพิ่นว่าค่ะ จับนี่ก็เป็นเจ็ดเพิ่นว่าเป็นห้าเจ็ดเนาะค่ะ เก้าสองตีจากฝันคือการกบเป็นเก้าเนาะค่ะ กบสองตัวตีเป็นสองเป็นเก้าสองเนาะค่ะ เลขสองตัวตีจากฝันเป็นแนวทางของพ่อไสวค่ะ ในงวดวันที่สองมกราคมหกแปดนี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ